ตัวเมืองมากน้อยแค่ไหนครับ
อ่า อย่างนี้โรงเรียนบ้านสร้างศึกษานี่มีนักเรียนอยู่ยี่สิบแปดคน เรานี่กำลังที่จะหาข้อมูลในการแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนนี้ไม่มีไม่มีผู้บริหารนะมีครูอยู่แค่สามคนมีนักเรียนอยู่ยี่สิบแปดคนอย่างที่เราเห็น เรากำลังมาสร้างความมั่นใจให้ชุมชนเพราะว่าอยู่นี่เขตบริการมีสองบ้าน บ้านซาดกับบ้านน้ำคำ นะครับ แต่ว่าเด็กไปเรียนในในตัวเมือง อย่างที่เราเห็นว่าค่าใช้จ่ายก็สูงอ่าแต่ละแต่ละเดือนนี่เด็กที่ไปเรียนในเมืองใช้ค่าใช้จ่ายทั้งค่ารถค่าไม่ต่ำกว่า สองพัน แต่เด็กที่นี่นี่มีเฉพาะค่าติดตัวมาอ่าซื้อขนมก็ยี่สิบบาท ก็มันต่างกันนะต่างกันและที่สำคัญก็คือ เด็กขาดความอบอุ่นนะไปเมืองเป็นไปมันจะก่อปัญหาสังคมอีกเยอะแยะเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรนี้ อ่าจากที่มาดูได้เห็นด้วยตาแล้วคุณภาพ ที่นี่นะถ้าสมมุติโรงเรียนขนาดเล็กทั้งประเทศเนี่ย ได้เหมือนโรงเรียนเนี่ยบ้านสร้างศึกษาเนี่ยผมว่าไม่รัฐไม่ต้องห่วงอะไรเลย คุณภาพไปได้แล้ววันนี้เราก็จะได้ประกาศกับผู้ปกครองว่าคุณเอาเด็กมาเรียนเถอะ เอาเด็กมาเรียนที่นี่แล้ว เรื่องประกันคุณภาพมาตรฐานการศึกษาเป็นหน้าที่ของอ่านี่ก็ท่านผอ.เขตเป็นหน้าที่ของอ่าผอ.เป็นหน้าที่ของครูเป็นหน้าที่กระทรวงศึกษาที่จะออกแบบใช้นวัตกรรมให้ให้เด็กได้ได้ ได้พัฒนายิ่งกว่านี้ ได้ยิ่งกว่านี้แต่เรื่องนี้มันผ่านเกณฑ์มาตรฐานแล้วแต่ว่ามันต้องสู้กับ สังคมโลกให้ได้ฉะนั้นขาดแต่นวัตกรรม อย่าอย่าอย่าไปบอกว่าขาดงบประมาณขาดนวัตกรรมฉะนั้นเราจึงออกแบบว่าต่อไปเราจะทำการใช้นวัตกรรมสื่อสื่ออะไรต่างๆเราถึงจะออกแบบว่าต่อไปกลุ่มโรงเรียนต้องช่วยกัน เราจะออกแบบให้ กลุ่มโรงเรียนเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มที่มีกฎหมายรองรับแล้วก็ยกรายได้ให้กับครูเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นเคสที่ดีมากที่วันนี้ที่ กรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรได้ได้ได้มาเห็นด้วยตาแล้วก็ได้เอาสื่อมวลชนมามาฟังด้วยเนี่ยได้เห็นจริง ได้เห็นภาพจริงๆฉะนั้นจึงไม่สมควรที่จะไปยุบสถานศึกษาเพราะว่าสถานศึกษาต้องเป็นแหล่งวิชาการทาง ให้กับชุมชนต่อไปนอกจากเรียนพื้นฐานแล้วต่อไปก็จะเป็นศูนย์ให้ทางกสลเป็นศูนย์อสมเป็นศูนย์ฟิกอิตอาชีวะเป็นศูนย์ กองทุนหมู่บ้านกทบมันก็จะเป็นแหล่งวิชาการเนี่ยอย่างเงี้ยน่าเสียดายถ้ายุบทิ้งเนี่ยน่าเสียดายแนวคิดของกรรมาธิการก็คือ คงโรงเรียนไว้เหมือนเดิมแต่จะใช้นวัตกรรมในการพัฒนา ยกระดับคุณภาพ ใช้ สื่อต่างๆใช้ไอทีต่างๆมามาช่วยให้ให้ผู้ปกครองเขามั่นใจเหมือนเหมือนที่ ผู้ปกครองบอกล่ะไม่อยากเอาเด็กไปหรอกแต่ว่าพ่อแม่เขาบอกที่เขาไม่ที่เขาพูดแบบนี้เพราะว่าเขาไม่มั่นใจเขาไม่ได้เห็นแม้แต่อยู่บ้านซาดเองก็ยังไม่ได้ดูว่าเด็กตัวเองเด็กที่นี่เก่งยังไง นะครับปหนึ่งก็อ่านได้แล้วสะกดคำเป็นแล้วนะครับก็โอเคแล้วเนี่ย นะครับส่วนเรื่องอะไรจะใช้ ปรับรูปแบบอะไรยังไงก็ผมก็ได้แนะนำไปแล้วก็เป็นเรื่องที่หน่วยราชการหน่วยงานรับผิดชอบมา สี่พัน กว่าโรง แล้วโรงเรียนที่เข้า เกณฑ์เข้าเขาเรียกว่าคปล ที่เด็กที่ต่ำกว่าร้อยสิบ ร้อยยี่สิบใช่ไหมท่านผอเกียรติร้อยยี่สิบนี่ ผู้บริหารเกษียณแล้วไม่ไม่ไม่คืนตำแหน่งให้นะไม่มีผู้บริหารนะ นี่แล้วมันเป็นปัญหานี่มันเป็นปัญหานะ
แล้วสาเหตุที่ผู้ปกครองส่วนใหญ่เขาเขาย้ายบุตรหลานออกนี่เพราะอะไร
เขาเขาไม่มั่นใจว่าโรงเรียนมันเล็กลงเล็กลงแต่โรงเรียนที่มันเล็กลงเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะว่าไม่มั่นใจมาตรฐานแต่จำนวนประชากรมันลดลงด้วยมันมีหลายปัจจัย อ่าเราจึงบอกว่า หนึ่งก็ไอ้ที่สุดท้ายก็คือค่านิยม พ่อแม่อยากให้ลูก ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกที่ไม่อยากให้ลูกได้รับการศึกษาที่ดีก็พยายามกระเสือกกระสนไป ไปส่งไปเรียนในในตัวเมืองซึ่งบางทีมันซ้ำเติมปัญหาสังคมด้วยซ้ำเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรคือเราเราเรายังไม่แก้ปัญหายังไม่แก้ ทั้งระบบ คือทั้งระบบคือต้องให้ผู้ปกครองเข้าใจแล้วแก้ปัญหาด้วยการยกคุณภาพการศึกษาให้ที่เราบอกว่าเราโหยหาความเสมอภาคความเท่าเทียมผมถึงออกพรบการศึกษาแห่งชาติว่าที่เราใช้สโลแกนว่าต้องทั่วถึง เท่าเทียมแล้วก็ทันยุคนะมันต้องเป็นแบบนั้น
แต่โรงเรียนที่สุ่มเสี่ยงที่จะถูกยุบเนี่ยถ้าเกิดว่ายุบไปจริงๆเพราะว่าเด็กน้อยเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรบ้างคะ
ถ้ามันมีตัวอย่างแล้วที่ยุบโรงเรียนยุบไป สองปีโรงเรียนก็ล้าง ทีนี้ ปัญหาส่งผลกระทบก็คืออย่างที่บอกแล้ว เพิ่ม ค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง ผู้ปกครองมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแน่นอนอันที่สองเป็นปัญหาสังคมอันที่สามก็คือ ถ้าเรา บริหารแบบนี้ถ้าเราไม่คิดจะใช้โรงเรียนที่มีอยู่แล้วสถาบันการศึกษาที่มีอยู่แล้วเป็นสถาบันทางวิชาการให้ชุมชนชุมชนก็ ขาดแหล่งความรู้นะเพราะต่อไปนี่มันเรียนได้หลายรูปแบบอย่างที่เราจะพัฒนาสกลให้เป็น เป็นหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่ต้องเน้นงานวิชาการคุณไม่ต้องมาอบรมทำขนมหรอก คุณไปทำเรื่องพวกนี้เรื่องเทียบโอนเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ อ่า
แสดงว่าโรงเรียนใกล้บ้านนี่อบอุ่นที่สุด
เออทำดี มนุษย์เนี่ยที่ทุกวันนี้ที่เด็กที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ยเพราะ เด็กขาดภูมิคุ้มกันทาง ทางปัญญาหรือทางจิต มันเริ่มคุ้ม กันทางจิตแล้วก็ทางปัญญา ทีนี้การที่เด็กขาดภูมิเพราะเด็กขาดความอบอุ่น ในอดีตนี่พ่อแม่เลี้ยงลูกด้วยความรักพาไปทุ่งไร่ทุ่งนาพาไปนั่นนี่เขาแสดงออกถึงความรักแต่วันนี้เราเลี้ยงเด็กด้วย ไอทีด้วยโทรศัพท์ เด็กขาดความอบอุ่นจึงขาดภูมิป้องกันทางปัญญาไม่สามารถที่เหมือนผมถามเด็กว่าทำไมถึงสูบบุหรี่ไฟฟ้าลูก บอกว่าอดใจไม่ได้นั่นแหละคือขาดภูมินั่นคือขาดภูมิคุ้มกันแล้วมีมีข้อมูลหนึ่งที่เร็วๆนี้ที่ออกมาในสื่อเร็วๆนี้ประเทศไทยเราสุขภาวะทางจิตเนี่ยอยู่อันดับที่เก้าสิบนะครับของโลกนะ เก้าสิบของโลกนะนะครับทางวิชาการรู้สึกจะ หกสิบเจ็ดสิบของโลก นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ฉะนั้นมันมันต้องอ่าที่เราใช้คำว่าปฏิวัติอ่ะมันต้องปฏิวัติจริงๆ คราวนี้ถ้าถ้าใคร ถ้าใคร ไม่เข้าใจเรื่องการศึกษาแล้วจะแก้ปัญหาการศึกษาโดยโดยแก้เป็นบางเรื่องบางเรื่องที่เราใช้คำว่าปะผูเนี่ย ยากแล้วแก้ไม่ได้แน่นอนผมยืนยันเลยว่าแก้ไม่ได้ มันต้องแก้ทั้งองคาพยพทั้งระบบจริงๆยกทั้งผู้ปกครองทั้งขบวนการครูทั้งโครงสร้างทั้งทัศนคติอะไรต่างๆมันต้องมาพร้อมกันจริงๆถึงจะแก้ได้นะโอเค
สรุปแล้วความเห็นของกรรมกรรมาธิการนี่จะคงไว้ที่หมื่นกว่าโรงใช่ไหมครับ
อ่าคือไม่ใช่ความเห็นเราคือเราจะเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ก็มาหาข้อมูลแบบนี้แหละก็จะเสนอฝ่ายบริหารเสนอก็คือเสนอผ่านสภานะครับเรากำลังนี่เราเราร่างพรบเสร็จแล้วเนี่ย อ่าแล้วก็จะในเร็วนี้ก็จะเสนออ่า สภา นะครับเสนอสภานะครับ ช่วงนี้ช่วงรับฟังความคิดเห็นจากพรรคการเมืองต่างๆที่เราจะมาแก้ไขปรับปรุง